สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครู tipparat_maew หรือว่าครูเหมียวจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยเนื้อหาในการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ นักเรียนสามารถดูได้จากหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ครูแจกให้ไปได้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องตัวเรา เราจะเรียนเกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ โดยตัวชี้วัดก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้ว ตัวชี้วัดแรก ตัวชี้วัดที่ 1 ว 1.2 ป 3/1 นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถบรรยายสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ ส่วนข้อที่ 2 ว 1.2 ป 3/2 นักเรียนจะต้องตระหนักถึงประโยชน์ของอาหาร น้ำ และอากาศ โดยการดูแลตนเองและสัตว์ ให้ได้รับสิ่งเหล่านี้อย่างเหมาะสมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้ว มาที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องตัวเรา เรื่องแรกเลยที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ สิ่งมีชีวิต ทุกชนิดบนโลกเลยจะต้องมีสิ่งที่ทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ และก็สามารถเจริญเติบโตได้ ในหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ อะไรบ้างที่จะทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และเจริญเติบโตได้อย่างแรกเลยที่เราจะต้องกินทุกวันนั่นก็คืออาหาร อย่างที่สองน้ำ และอย่างสุดท้ายก็คืออากาศ ถ้าเราเรียงลำดับความสำคัญ ปัจจัยทั้ง3อย่างนี้ว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุด เราวัดจากอะไร เราสามารถวัดจากสิ่งที่เมื่อเราขาดแล้ว ปัจจัยอะไรหน้าที่เราขาดแล้ว เราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อันดับแรกเลย ถ้าเราขาดแล้วเราก็จะตาย หรือว่าไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ นั่นก็คืออากาศ อย่างต่อไปก็คือน้ำ ส่วนอย่างสุดท้ายคืออาหาร แต่ไม่ว่าจะเรียงลำดับยังไงนะคะ ปัจจัยทั้ง3อย่างนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่สามารถ ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ทำให้เราสามารถเจริญเติบโตอยู่ได้นะคะ มนุษย์นะคะ สามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้ ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่าง เหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้คือจะเป็นปัจจัยหลัก นั่นคืออาหาร น้ำ แล้วก็อากาศ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างเลยที่เราสามารถ ทำให้เราเจริญเติบโตแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างอันนี้ เราต้องมีอะไร มีสังคม มีเสื้อผ้า มีที่อยู่อาศัย อันนี้ค่ะ คือปัจจัยอีกหลายอย่างที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เรามาที่นี้วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอาหาร อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ มนุษย์เรานะคะจะต้อง กินอาหารเป็น ประจำทุกวัน ถ้าเราไม่มีอาหารร่างกายเราก็จะเป็นยังไงคะ เราไม่ได้ทานอาหารหลายวัน ร่างกายเราก็จะผอมไม่เจริญเติบโต และในที่สุดเราก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นอาหารก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะในการดำรงชีวิต อาหาร คำว่าอาหารหมายถึงสิ่งที่รับประทานแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็ยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายของเรานะคะ อาหารนะคะเป็นสิ่งที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตต่างๆดำรงชีวิตและเจริญเติบโตอยู่ได้ อาหารแต่ละชนิดมีส่วนประกอบและประโยชน์ที่ต่างกัน เรานะคะสามารถแบ่งอาหาร ตามหลักโภชนาการได้เป็น 5 หมู่ดังต่อไปนี้ หมู่ที่ 1 อาหารประเภทเนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว ชนิดต่างๆ อาหารเหล่านี้ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อันนี้เป็นตัวอย่างอาหารหมู่ที่ 1 นะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง เนื้อสัตว์ นม แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆ มีประโยชน์ยังไงนะ เขาอาหารประเภทนี้นะคะ เขาสามารถทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อันนี้หมู่ที่ 1 เราจะเรียกอาหารหมู่นี้ว่า โปรตีนนะคะ นักเรียนจำไว้หมู่ที่ 1 คือโปรตีน หมู่ที่ 2 นะคะ นักเรียน ต่อไปเป็นหมู่ที่ 2 อาหารประเภทข้าว น้ำตาล แป้ง เผือก และมัน อาหารเหล่านี้ทำให้ร่างกายมีความอบอุ่น และมีพลังงานที่จะทำงานต่างๆได้นะคะ ตัวอย่างอาหารหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 2 ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง ตัวอย่างอาหาร มีข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก แล้วก็มัน ซึ่งอาหารในหมู่นี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารหลักที่ให้พลังงานในการดำรงชีวิตของเรานะคะ ต่อไปหมู่ที่ 3 อาหารประเภทผักต่างๆ ได้แก่ ผักคะน้า ผักกาด กะหล่ำปี ฟักทอง มะเขือ อาหารเหล่านี้ทำให้มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงและท้องไม่ผูก หมู่นี้นะคะ หมู่ที่ 3 เขาจะเรียกว่าเกลือแร่ อาหารประเภทนี้มีประโยชน์ กินผักต่างๆทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ท้องไม่ผูก เพราะเขามีใยอาหารเยอะ อาหารหมู่ที่ 3 นี้นะคะ ชื่อหมู่ว่าเกลือแร่ก็คือผักชนิดต่างๆ หมู่ต่อไปหมู่ที่ 4 อาหารประเภทผลไม้ต่างๆ ได้แก่ ส้ม สับปะรด มะละกอ แตงโม กล้วย เงาะ อาหารเหล่านี้ทำให้มีสุขภาพดี สร้างความต้านทานโรคให้แก่ร่างกายนะคะ อันนี้ก็หมู่ที่ 4 เขาจะชื่อว่าวิตามิน อาหารหมู่นี้นะคะ เขาก็ได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆ จะทำให้วิตามินแก่ร่างกายต้านทานโรคนะคะ มาที่หมู่สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ 5 อาหารประเภทไขมันจากสัตว์และพืช ได้แก่น้ำมันจากสัตว์ น้ำมันพืช เนย อาหารเหล่านี้ทำให้เกิดความอบอุ่นแก่ร่างกาย และมีพลังงานไปใช้ นักเรียนดูจากรูปมีอะไรบ้างนะ หมู่ที่ 5 นะคะ เขาจะชื่อหมู่ว่าไขมัน ก็ได้แก่ไขมันจากพืช ไขมันจากสัตว์ พวกเนย กะทิต่างๆนะคะ ถ้านักเรียนรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ อาหารเหล่านี้ก็จะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย แล้วอาหารประเภทนี้นะคะ พวกน้ำมันเขาก็จะไปช่วยย่อยวิตามิน เพราะว่าวิตามินที่ได้จากผลไม้เมื่อหมู่ที่ 4 เมื่อกี้นะคะ เขาบางชนิดเขาสามารถละลายในน้ำได้ แต่บางชนิดเขาก็จะละลายในไขมันค่ะ เพราะฉะนั้นหมู่ที่ 5 ไขมันก็จะเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ แต่ถ้าเรารับประทานในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะกลายไปเป็นไขมันที่สะสมในร่างกาย ก็จะทำให้เราเกิดภาวะอะไรคะ ภาวะอ้วน เพราะฉะนั้นเราต้องรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ เด็กที่มีสุขนิสัยที่ดีต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้มากที่สุด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารบางจำพวกที่ให้โทษหรือมีประโยชน์น้อย ที่สำคัญต้องรับประทานอาหารที่สะอาดและครบทั้ง 5 หมู่นะคะ อาหารนะคะเป็นสิ่งมีคุณค่า เราจำเป็นต้องรับประทานอาหารเพื่อทำให้ร่างกายเราได้พลังงาน แข็งแรงและเจริญเติบโตได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนภาพ อาหารหลัก 5 หมู่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหมู่ที่ 1 เนื้อสัตว์ไข่นมถั่วนะคะ หมู่นี้เขาจะเรียกว่าอาหารประเภทโปรตีน ต่อไป หมู่ที่ 2 นะคะ จะประกอบไปด้วยข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาล หมู่นี้นะคะจะชื่อหมู่ว่าคาร์โบไฮเดรต ต่อไป หมู่ที่ 3 นะคะ จะประกอบไปด้วยผักใบเขียวและพืชผักอื่นๆ หมู่นี้จะชื่อว่าหมู่ที่ 3 จะชื่อว่าเกลือแร่นะคะ ต่อไปหมู่ที่ 4 จะชื่อหมู่ว่าวิตามิน จะประกอบไปด้วยผลไม้ต่างๆ ส่วนหมู่สุดท้าย หมู่ที่ 5 ชื่อหมู่ว่าไขมัน จะประกอบไปด้วยไขมันจากสัตว์และพืชนะคะ ถ้านักเรียนรับประทานอาหารในแต่ละวันให้ครบ 5 หมู่ ก็จะทำให้นักเรียนนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เจริญเติบโตได้ตามวัยนะคะ มาที่การบ้านของนักเรียน การบ้านวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 13 นะคะ ในหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มันจะมีคำถามให้นักเรียนทำ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุด นักเรียนเขียนโจทย์ เขียนแบบฝึกหัด แล้วก็เขียนโจทย์ แล้วนักเรียนก็ตอบคำถาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ